มาจัดอันดับเกี่ยวกับตัวละคร UR 10 อันดับกันนะครับ เริ่มที่อันดับที่ 10 ครับผม ปูบอม UR ครับผม ตัวนี้ ผมก็เลย ยกให้เป็นอันดับที่ 10 ครับผม ตัวนี้มันมี skill ในการแบบใช้ลมกดได้ skill ก็โกงครับผมแต่ มันตก meta ไวไปหน่อยครับผมตัวนี้ ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 10 ไปนะครับสำหรับปูบอม UR เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 9 เลยนะครับผม มาถึงอันดับที่ 9 ครับผม G4UR ตัวนี้ มันโกงตรงที่มันกัน stun ได้ครับผม แต่เชื่อว่า ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 9 ตัวนี้มันเก่งเรื่องการ stun ได้ แล้วก็ เก่งในการเก่งแบบเผาไหม้ แล้วก็เพิ่มเลือดเม็ดเกมอย่างโหดเลยครับ แต่ก็คุมไม่ได้ใช้ครับผม ก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 9 ครับผม มาถึงอันดับที่ 8 ครับผม ทัตสึมากิระดับ UR ตัวนี้ combo สองพี่น้องครับผม ระหว่างทัตสึมากิกับน้องสาวของเขาครับผม ฟุบุกิ ทัตสึมากิจะ สร้างสนามพลัง แล้วฟุบุกิก็จะระเบิด ผมก็เลยยกให้ทัตสึมากิ เป็นอันดับที่ 8 ครับผม ทัตสึมากินี่ก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 8 ครับ ไปอันดับที่ 7 กันเลย มาถึงอันดับที่ 7 ครับผมโซนิก UR ครับผม ตัวนี้เป็นตัว buff ความเร็วอย่างดีเลยครับ ซึ่งแต่เหมือนมันจะมีตัว buff ความเร็วที่เหนือกว่านี้ครับผม ตัวนี้สามารถ buff ความเร็วแล้วก็ตัดลูกไฟได้ครับผม สามารถตัดลูกไฟได้ buff ความเร็วได้ ตัดลูกไฟแล้วก็ หลบหลีกได้ ครับผม ตัวนี้ก็เลยผมยกให้เป็นอันดับที่ 7 ครับผม ไปอันดับที่ 6 กันเลย มาถึงอันดับที่ 6 ครับผม Atomic Samurai ระดับ UR ครับผม ตัวนี้มันสามารถสร้างบทขยี้ได้ แล้วก็สร้าง บทขยี้ได้ แล้วก็เริ่ม ulti ก่อนแบบฟรีๆเลยครับ ulti ก่อนฟรีๆ ไปเลยนะครับผม แล้วก็สามารถสร้างบทขยี้ได้ ตัวนี้ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 6 ครับผม ไปดูอันดับที่ 5 กันเลย อันดับที่ 5 ครับผมซุยริว UR ตัวนี้แม่งโกงมาก สร้างกระดูกหักได้ ยิ่งกระดูกหักเมื่อไหร่ ยิ่งไล่ ulti ด้านหลังด้านหน้า ถ้ากระดูกหัก ถ้าไม่สามารถทำกระดูกหักได้ มันก็ไม่ไล่ ulti ด้านหลังครับผม แต่สามารถทำกระดูกหักได้ มันก็จะไล่ ulti ด้านหลังครับผม ซึ่ง damage แรงมากด้วยครับสุยริว UR ไปอันดับที่ 4 กันเลยครับผม อันดับที่ 4 กระบองเหล็ก UR ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ โคตรถึก damage โคตรแรง ฟาดทีนี่โอ้โหหายเลยนะครับผม ฟาดทีนี่มีหายเลยนะครับผมกระบองเหล็ก UR ตุ้มทีเดียวมีหายนะครับ แล้วก็โคตรถึกด้วย บอกเลยว่าผมยกให้เป็นอันดับที่ 4 ไปเลยครับผม ไปอันดับที่ 3 กันครับ มาถึงอันดับที่ 3 ครับผม เกลวิน UR ครับผม ความไวอย่างดังลมครับผม เกลวิน UR นี่ตัว buff ความเร็วอย่างโหดเลยครับ แม่ง buff ความเร็วได้อย่างเร็วเลย สามารถสร้างบทขยี้กับ stun พร้อมกันได้ โคตรโกงของโคตรโกงเลยครับ ตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับที่ 3 ไปเลยครับมาดูอันดับที่ 2 กันเลยครับผม อันดับที่ 2 King UR ครับผม ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว buff อย่างดีเลยครับ ตัวนี้แม่ง buff อย่างดีแล้วก็ไล่ ulti ให้กับตัวละคร 3 ตัวได้ด้วยครับผม แล้วก็ buff damage แชร์ damage ได้ด้วยครับผม ตัวนี้เป็นอะไรที่โกงมากเลยครับผมเพิ่มเลือดได้แบบเต็มอย่างเร็วเลยครับ ตัวนี้ผมก็เลยยกให้เป็นอันดับที่ 2 ครับผมไปดูอันดับที่ 1 กันเลยครับ มาถึงอันดับที่ 1 ครับผม ตัวละครที่เป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวคอครับผม เป็นตัวคอของประจำ UR ครับผม คอเลือดขาวครับผมโบลอส UR ครับผม ตัวนี้แม่งเป็นคอครับผมยังไงก็ต้องใช้ครับผม เป็นตัวคอแน่นอน ซึ่งผมจะจัดในกลางเดือน 15 เมษายนนี้ครับผม ผมตั๋วใกล้จะถึงแล้ว ตั๋วอีก166ใบนะครับ มาความสามารถของตัวนี้ก็คือยิงพลังคลื่นเต่าแล้วก็เพิ่มเลือดขาวได้ แล้วก็มีคอเป็นเลือดขาวครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ